เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีค่ะเพื่อนๆ โปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาและโปรแกรมวิชาศิลปะดนตรีศึกษาทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่ม JFP Computer มีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวเจนจิราวงศ์สิทธิ์ค่ะ 2. นายกฤษดาสิทธิ์สูงเนินค่ะ และดิฉันนางสาวน้ำฝนคุณคำค่ะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับ Macintosh มานำเสนอค่ะ
ครับ วันนี้เราก็จะมาศึกษาเรื่อง Macintosh กันนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 4 หัวข้อหลักๆนะครับ ในการศึกษา 1. กำเนิด Macintosh นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าที่มาที่ไปและความเป็นมาเป็นไปของ Macintosh นั้นมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ 2. อุปกรณ์ Mac นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ระบบปฏิบัติการ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Mac นั้นเป็นอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับหัวข้อที่ 3 ที่เราจะศึกษานะคะ เป็นประเภทของ Mac ค่ะ เช่น MacBook Mac Pro iMac นะคะ เราจะมาดูกันว่า 3 ตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร มีจุดเด่นอย่างไรค่ะ แล้วก็หัวข้อที่ 4 ที่เราจะศึกษานะคะทำไม Mac ในเมืองไทยถึงไม่เป็นที่นิยมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าราคาสูงใช้ระบบปฏิบัติการของ Mac ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าในเมืองไทยของเราจะนิยมใช้แต่ Windows ค่ะ